Tell me what you
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเราฟรีสไตล์ไปก่อนนะครับจากนั้นนะครับผมให้ pose 5 และไขว้นะครับที่ 6 และลงน้ำหนักขาขวามือเปิดครับที่ 7 และลงน้ำหนักขาซ้ายครับชี้ที่ 8 จากนั้นครับผมวาดมือขึ้นนะครับพร้อมกับย่ำขวาซ้ายสลับกันครับผมวาด 1 และ 2 ขึ้น 3 และลากขาซ้ายนะครับที่ 4 และ 5 จากนั้นครับผมชู2นิ้วครับผมที่และทะ 6 และก้าวขาซ้ายนะครับเป็นตัว Z 7 8 และนะครับจากนั้นครับผมย่ำขาขวานะครับตัววืบขึ้นมา 1 ออก 2 จากนั้นก้าวขาขวานะครับมือคว่ำ3 สลับแบซ้าย 4 และโพสย่อ 5 หยิบครับผมซ้าย 6 ขวา 7 ซ้าย 8 จากนั้นท่าต่อไปเดินไปทางด้านขวานะครับชี้ 1 2 และหันซ้าย 3 จากนั้นครับผมมุดลงพร้อมกับกำมือและ 4 9 5 L ย่อนะครับ O 6 ยืดตัว V และนะครับจากนั้นครับผม E หันขวา 7 และวาดมือนะครับไปทางด้านซ้ายครับที่ 8 และพุ่งไปทางด้านขวา 1 2 และก้าวซ้ายต่อเลยครับวาดมือ 3 หลัง 4 หน้า 5 6 ฟรี 7 โพส 8 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นนับจังหวะเร็วขึ้นกันบ้างนะครับเตรียมพร้อมครับ 1 2 3 และโพส 5 ไขว้ 6 เปิด 7 ชี้ 8 วาด 1 และ 2 ขึ้น 3 4 ชี้ 5 2 นิ้ว 6 ซ้าย 7 ขวา 8 และวาด 1 ออก 2 ขวา 3 ซ้าย 4 โพสย่อหยิบ 6 7 8 9 ขวา 1 เร็ว 2 หัน 3 มุด 4 9 L O V E และวาด 1 2 9 3 4 ฟรี 5 6 7 โพส 8 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับโพสเลย5ไขว้6เปิด 7 ชี้ 8 ย่ำ 1 และ 2 ขึ้น 3 4 ชี้ 5 2 นิ้ว 6 ซ้าย 7 ขวา 8 และวาด 2 ขวา 3 ซ้าย 4 โพส5หยิบ 6 7 8 9 1 2 หัน 3 มุด 4 9 L O V E และวาดขึ้น 1 2 9 3 4 ฟรี 5 6 7 8 และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Talk That Talk นะครับของสาวๆ TWICE นะครับเพลงนี้ต้องบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะฮะแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะครับเพลงก็ค่อนข้างเร็วนะฮะแต่เพื่อสำหรับทุกคนนะครับผมต้องหยิบมาสอนทุกคนเพื่อให้ทุกคนเต้นได้และเอามาเต้นลง TikTok กันนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้หรือยังเต้นไม่ทันนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย